สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาดูน้องบวบของเรานะคะ ที่วันก่อนหนูนาเคยลงอ่า YouTube ไป แต่ว่ายังเล็กๆอยู่ วันนี้สวยกำลังน่ารับประทานเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ดูนะคะที่หนูนาเคยบอกว่ามันมีแค่สามกระถางเองนะคะ ที่เราปลูกลงในกระถาง ก็มาดูที่กระถางนะคะ อันนี้มีหนึ่งกระถาง มีสองกระถางนะคะ แล้วก็มีแต่ว่าที่ดูนะคะ ดูลูกบวบสิคะ ทั้ง อวบทั้ง ใหญ่นะคะ สวยมาก สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เริ่มน่าจะเริ่มแก่แล้วค่ะ แต่ยังนิ่มอยู่แสดงยังกินได้อยู่ค่ะ อันนี้หนูนาก็เก็บไปทำกับข้าวบ้างแล้วนะคะ ก็สองรอบแล้วทำกับข้าวได้สองรอบแล้ว แต่ว่าตอนนี้ลูกเขาเริ่มกำลังโตแบบกำลังดีเลยล่ะค่ะ สวยงามมาก นี่ค่ะ ดูนี่ ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ ชื่นใจจริงๆนะคะ จากปกติแล้วเมื่อก่อนก็ปลูกลงดินนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ผล ที่หนูนาเคยบอกว่าได้สักลูกสองลูกก็ถือว่าหรูแล้ว แต่ตอนนี้ปลูกลงกระถางนะคะ นี่แค่สามกระถางนะคะ ประมาณสามสิบลูก ซึ่งแบบ โตแล้วก็อวบมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีแมลงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เราก็ใช้ธรรมชาติล้วนๆ ดูกระถางนะคะ นี่เป็นแค่กระถางเล็กๆกลางๆค่ะ กระถางกลางปลูกแค่ประมาณสามต้นเองค่ะ ก็ขึ้นที่หนูนาบอกว่าสามต้น แล้วก็เราใส่ อาปุ๋ย เป็นปุ๋ยคอกของเรานะคะ ผสมกับดินที่เราหมักไว้ ก็งดงามค่ะ ขึ้นได้งามมาก นี่เป็นกระถางที่สองนะคะ อันนี้ก็ใบค่อนข้างงามเหมือนกัน ข้างล่างมันก็จะแดงๆแล้วนะคะ เป็นใบแก่แล้ว แต่ว่าสิ่งสำคัญในนี้นะคะ ก็คืออ่ะดินที่เรามาใช้อะค่ะ เป็นดินที่เราอ่าเป็นดินผสมที่เราทำขึ้นมาเอง ที่หนูนาเคยบอกค่ะ เป็นดินดี แล้วก็มันอ่าสามารถที่จะควบคุมได้ค่ะ เราจะใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ ใส่ดินอัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ กระถางที่สามนะคะ นี่กระถางที่สาม นี่ก็งดงามเหมือนกันค่ะ ข้างบ้านดีลูกกำลังขึ้น กำลังโตเลยค่ะ นี่ก็เป็นรุ่นอาจจะเป็นรุ่นที่สองที่สาม ตอนนี้กำลังออกยอดออกดอกงดงามเลยค่ะ เพราะว่า ตอนนี้เรารดน้ำ อ่าสัปดาห์ละครั้งที่หนูนารดน้ำอ่าหมักปุ๋ยคอกนะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะใบเขียว ออกดอกออกลูกดีเลยค่ะ เห็นแล้วชื่นใจใช่ไหมคะ รับรองว่ากินได้อีกนาน เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ถ้าเราดินไม่ดีจริงๆ เราใช้วิธีแบบกระถางแบบนี้ค่ะ มั่นใจได้ว่าเราได้กินแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหนูนาต้องไปก่อน สวัสดีค่ะ